วันนี้จะพามารู้จักกับอาหารอิตาเลียนจานนี้นะคะ เป็นอาหารเรียกน้ำย่อยนะคะของอิตาเลียนนะคะ เป็น มอซซาเรลลาชีสกับ มะเขือเทศนะคะ ทานคู่กับ balsamic แล้วก็น้ำมันมะกอกนะคะ เดี๋ยวไปดูการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนนะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ส่วนผสมขั้นตอนนะคะ ก็ ง่ายๆค่ะ ก็มีแค่มะเขือเทศนะคะ อันนี้นุ่นทำสองที่นะคะ นุ่นก็ใช้สองลูกนะคะ ถ้าใครทำที่เดียวก็ใช้ลูกเดียวหรือครึ่งลูกก็ได้นะคะ ถ้าไม่ทานเยอะนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยของ อาหารอิตาเลียนนะคะ แล้วก็มีเป็น อันนี้เป็นโหระพาของอิตาเลียนนะคะ เป็นใบโหระพาค่ะ แต่ว่าเป็นของ เขาใช้ทำอาหารอิตาเลียนนะคะ แล้วก็ จะมี olive oil นะคะ เป็นน้ำมันมะกอกนะคะ ใช้ทานคู่กันนะคะ แล้วก็จะเป็น balsamic ค่ะ balsamic ก็จะเป็น คล้ายๆกับเออ เขาเรียกอะไรน้ำส้มสายชูของฝรั่งเหรอ เขาจะมีสีดำนะคะ ก็เป็นรสเปรี้ยวๆอะนะคะ ต่อมาค่ะก็เป็นชีส มอซซาเรลลาชีสนะคะ อันนี้นุ่นซื้อมาสำเร็จมานะคะ ก็ เดี๋ยวจะมาใส่นะคะ ทานกับ มะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะจัดจานให้ดูนะคะว่าจัดแบบไหนนะคะ แบบแรกนะคะก็ง่ายๆค่ะ ก็เอาชีสนะคะ เอาน้ำน้ำข้างในนี้เขาออกนะคะ แล้วก็เอาชีสมา ใส่จานนะคะ เดี๋ยวนุ่นทำให้ดูนะคะ แล้วนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะใส่ ชีสลงไปนะคะ แล้วก็จัดตามแบบที่เราชอบเลยนะคะ อันนี้นุ่นทำสองที่นะ นุ่นก็จะ ทำสองจานนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะหั่นครึ่งนะคะ แบบนี้ นี่ แล้วก็ไว้ตรงกลาง ต่อไปนะคะมะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวนะคะ มะเขือเทศเราก็จะหั่นเขาหน่อยนะคะ นุ่นก็จะหั่นแบบนี้นะ หั่นครึ่งแบบนี้นะ แล้วก็ เอาตรงก้านเขาออกนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วนุ่นก็จะหั่นครึ่งอีกทีนึงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเวลาเราจัดใส่จานเราก็ทำเป็นรูปดอกไม้หรืออะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่จินตนาการแล้วแต่ไอเดียของเราเลยนะ ของนุ่นก็จะทำเป็นประมาณนี้แล้วกัน ทำเป็นดอกไม้ตรงกลาง แบบนี้นะคะ แล้วก็เอา ใบโหระพาของอิตาเลียนนะคะ ใส่ไปตรงข้างๆก็ได้นะคะ แล้วแต่ไอเดียของเราเลยเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนุ่นจะทำอีกจานหนึ่งนะคะ ค่ะสำหรับวิธีการทานนะคะ เราก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปค่ะ เล็กน้อยนะคะ ก็ แล้วแต่เลยนะคะสำหรับแล้วแต่คนชอบนะว่าใส่ประมาณไหน เสร็จแล้วก็ตามด้วยนี่นะคะ บาซามิกค่ะ บาซามิกเป็น เปรี้ยวๆนะคะ น้ำส้มสายชูค่ะ ก็เล็กน้อยนะคะ แล้วแต่ชอบอีกเหมือนกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ลงมือทานได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนช่วยติดช่วยกดติดตามช่องให้นุ่นด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมกันมาตลอดนะคะ สวัสดีค่ะ